วันนี้นะครับพุธกลางสัปดาห์นะครับเราไปต้อนรับวิทยากรของเรานะครับจากทางสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยคุณนรินทร์พงษ์จินาภักดิ์ท่านนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทยและคุณเชิดชอเชื้อสมบูรณ์นะครับท่านรองนายกด้วยสวัสดีท่านนายกและท่านรองสวัสดีปีใหม่ทั้งสองท่านครับ
สวัสดีปีใหม่ทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับคุณปิยาและคุณปิยดาครับสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะเนี่ย
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับครับ
ไม่ได้เจออาจารย์ทั้งสองท่านสองวันด้วยกันนะคะ
อืม
ครับผม
มีภารกิจใช่ไหมฮะ
ทราบว่าเดินทางไป ต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมคะ
ผมกับท่านอาจารย์เพิ่งเดิน
ค่ะ
ครับ
ทางกลับมาจากเกาะสมุยเมื่อสักครู่เนี่ยครับ
โอ
อ๋อ้
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเรากลับไปที่บ้านนะฮะได้
ครับ
ค่ะ
ได้ได้สองวันเนี่ยครับแล้วก็พอดี
อืม
จะมาเมื่อวานแล้วพอดีเครื่องบินมันเต็มหมดนะฮะ
โอ
อ๋อนะค้รับ
เพราะเพราะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศที่ปีนี้นะครับ
นะ ค่ะ
เป็นที่น่าภาคภูมิใจว่าไปเกาะสมุยและเกาะพะงันเนี่ย
เยอะใช่ไหมฮะ
เยอะมากๆเลยครับเยอะขนาดที่
อื
เออ
ว่า
ม
โรงแรมนะฮะ
ครับ
โรงแรมไม่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้เลยครับ
โอ้ครับ
โอ้โฮ
เต็มหมด
ผมผมเรียนถามท่านนายกนะครับว่าเอ๊ะอะไรฮะที่เป็นจุดดึงดูดที่เป็นตัวดึงดูดให้กับนักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยต้องมาสมุยฮะ
อืม
คือคือผมผมผมเท่าที่ผมอยู่ที่นี่มานะผมผมสังเกตจากสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติที่สุดในในมุมมองของธรรมชาติเราก็เที่ยวต่างประเทศมาเยอะนะ
ครับ อืม ฮะ
ค่ะ
เราเราก็มองว่าเกาะสมุยเนี่ยเป็นเกาะที่มี ธรรมชาติความสมบูรณ์ของธรรมชาติค่อนข้างสูงเพราะว่า
อืม
มันเป็นเกาะเล็กๆแต่มันห้อมล้อมด้วยทะเลอันกว้างใหญ่นะครับ
ครับ
อืมค่ะ
อืม
แล้วแล้วแต่ละเกาะของมันเนี่ยมันก็จะมีธรรมชาติซึ่งเอ่อมันไม่มีถนนเชื่อมต่อนะครับถูกไหมครับ
อ่า
อ๋อ
การทำลายธรรมชาติก็จะช้าลง
ค่ะ
อ๋อคือถนนเข้าไม่ถึงรถก็เข้าไม่ถึงเช่นเดียวกัน
ใช่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งมันมีเกาะพะงันมันมีวัฒนธรรมเอ่อมันมีเกาะเต่า
ครับ
ค่ะ
มาที่เดียวเนี่ยครับฝรั่งเนี่ยฮะเชื่อมไปจากเกาะพะงันไปที่เกาะเต่าแล้วสามารถจะเข้าชุมพรกับกรุงเทพได้เลยนะครับ
ไปดำน้ำดูปะการังนะ ฮะ โอ้ครับ
อืม
เอ๊ะระหว่างเกาะเต่ากับเกาะพะงันนี่เขาอยู่ห่างกันกี่กิโลฮะพอจะทราบประเมินฮะ
นะครับ ห่าง ห่างห่างกันอย่างนี้ครับเกาะสมุย
ครับ
ค่ะ
กับเกาะพะงันเนี่ยเราใช้เวลาเรือนะฮะถ้าวิ่งประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ
อันนี้สปีดโบ๊ทหรือเปล่าฮะท่านนายก
อ่าเป็นเป็นเป็นเรือเฟอร์รี่ฮะ
อ่า
โอ
ครึ่งชั่วโมงก็ถึง
้
เฟอร์รี่
ครับเราเราจะมองเห็นกันใกล้มากนะครับ
โอ้
ค่ะ
เพราะว่าเกาะพะงันเกาะเกาะสมุยเนี่ยอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ ครับ
โอ้ค่ะ
แต่เกาะเต่าเนี่ยเราใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งสปีดโบ๊ทนะฮะ
ค่ะ
อืม
เราจะเข้าไปจังหวัดชุมพร
ครับ
แต่เกาะเต่าเนี่ยมีสิ่งที่เป็นอัศจรรย์มากก็คือว่าเราสามารถดำน้ำได้เลยโดยไม่ต้องลงไปที่ลึกๆ
อืม
นี่แหละคุณจานผมได้ได้ยินกิตติศัพท์ของเกาะเต่ามานานมาก
เออทำไมถึงเป็นเช่นนั้นคะอาจารย์คะ
ถ้าไปแล้วจะมีความสุขมากครับ เพราะว่าอย่างนี้ครับก็ต้องเรียนอย่าง
น้ำใส
ค่ะ
นี้ครับว่าธรรมชาติที่เกาะเต่าเนี่ย
อืม
สมัยก่อนเนี่ยมันเป็นไม่มีใครไปเพราะว่าคลื่นลมแรงมากนะครับแล้วก็
อ๋อค่ะ
ยังไม่มีใครหนุนมันขึ้นมาในการที่จะมีที่อยู่อาศัยแต่วันนี้รัฐบาลก็เข้าไปดูแลบางส่วนแล้วก็มีน้ำมีไฟใช้แต่
อืม โอ้ครับ
ค่ะ
ครับ
มันอาจจะเป็นธรรมชาติจริงๆที่ที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยหลงไหลในการที่จะมา
โอ
อื
เที่ยว้ในในจังหวัดสุราษฎร์ธานีคือสิ่งที่ผมกำลังเรียนไปครับ
ม
มีที่พักไหมครับบนเกาะเต่าฮะท่านนายก
ค่ะ
มีครับมีเหมือนทุกอย่างเลยครับมีที่พักมี
โอ้โห เยี่ยมเลยฮะ
มีมีมีคลับมีบาร์เล็กๆมี
อืม
มีบลูมูนเหมือนกับที่พะงันมีหมดเลยครับ
แหมโดยเฉพาะใครที่อยากจะไปเที่ยวในเชิงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอันนี้เนี่ยยินดีเลยนะท่านนายกนะฮะ
อืม
ผมว่าดีนะครับผมว่าเรา
เออ
เราเองเนี่ยไม่ต้อง ไม่ต้องเสียตังค์ไปต่างประเทศยกตัวอย่างง่ายๆครับ
อืม ค่ะ
เอ่อวันนี้เราอยากจะไปตีกอล์ฟที่ฮาวายสมมติใช่ไหมที่อเมริกา
ครับ
ค่ะ
ก็ดี บินมาสมุยครับสันติบุรีสนามกอล์ฟเนี่ยสวยไม่แพ้ที่ใดในโลกนะ
โอ
โอ้โฮ
อันนี้อัน้นี้เรายอมรับว่าเขาทำได้ดีจริงสอง
ค่ะ
โอ้
ธรรมชาติต่างๆที่เราไปเนี่ยผมว่าประเทศไทยเนี่ยผมว่ามีความสมบูรณ์เพียงแต่ว่าเราจะหยิบมันขึ้นมาใช้งานหรือเปล่าเท่านั้นเอง
ครับ นี่แหละ นะ
นะครับตรงนี้สำคัญครับ
อืม
ผมเป็นคนที่ชอบเที่ยวทะเลมาก
ค่ะ
เดี๋ยวคุณจะต้องนะฝากเนื้อฝากตัวกับท่านนายกด้วยนะครับ
ก็มีอะไรคุณวิทยาคุณใจก็
อ๋อ
<laughs>
เออเขาเรียกว่าอะไรฮะเปิด
ครับ ยังไม่เคยไปเลยฮะ
เปิด
สมุยเนี่ยฮะ
เปิดใบจองมาเลยฮะเดี๋ยวผมดูแลเอง
นี
โอ้โห ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง่ เลยครับ ทั้งสองท่านนะครับ
<chuckles>
แหม แล้วท่านรองไป
ค่ะ
ไป ก็ไปที่สมุยด้วยติดตามไปแล้วแน่นอนใช่ไหมฮะ ก็ ก็คือมีภารกิจ
ครับไปด้วยกันนะครับ
นะครับเรื่องงานด้วยเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ
ครับ
แหม ก็เลยมีคำถามจากหลายๆท่านเนี่ยฝากไว้นะคุณแจนนะ
ค่ะ นะเริ่มต้นด้วยคำถามของคุณมนตรีนะคะ
ครับ
ถามอาจารย์ทั้งสองท่านมาว่าอย่างนี้ค่ะ
ครับ
บอกว่า
อืม
เอ่อ กรณีที่เราขับรถเก๋งเนี่ยมาทางตรงในจังหวะที่ไฟเขียวอยู่นะฮะ แล้วปรากฏว่ามีจักรยานยนต์เนี่ยมาจากอีกทางนึง แล้วก็ฝ่าไฟแดงมาด้วย จะมาเลี้ยวเข้าซอยค่ะ ทำให้เราเนี่ยก็คือเบรกไม่ทัน จังหวะนั้นไฟเขียวก็นั่นนะคะ ขับผ่านแยกไป
อ๋อ
ก็เลยไปชนกับรถจักรยานยนต์เนี่ยได้รับความเสียหาย
ครับ
แล้วก็คนขับรถจักรยานยนต์ก็ปรากฏว่าบาดเจ็บด้วย
ครับ
ก็เลยมีคำถามว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจะต้องรับผิดชอบคู่กรณีด้วยหรือเปล่าคะ
อืม
เขาฝ่าไฟแดงมาแต่เราผ่านไฟเขียวตรงแยกตามปกติเลยเออทำถูกกฎด้วย
เออ ครับ
เชิญอาจารย์เจ้าถอครับ
ค่ะ
เอ่อต้องอย่างนี้นะครับ เพราะว่าตามพรบจราจรเนี่ยนะครับ
ครับ
มอเตอร์ไซค์ก็ผิดนะครับเพราะว่าฝ่าฝืนกฎจราจรมานะครับแล้วก็มามามาชนเรา
อืม
ครับไอ้อย่างนี้เนี่ยต้องพูดว่าทางเขาเนี่ยฝ่าไฟแดง
ใช่ครับ
นะครับฝ่าไฟแดงมาแล้วก็มาชนกับเรา มันก็เกิดเป็นอุบัติเหตุขึ้นนะครับแต่อุบัติเหตุตรงนี้พูดในทางการทางแพ่งก่อนนะครับว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นฝ่ายผิดนะครับคือฝ่ายใดกันแน่ที่เป็นฝ่ายละเมิด
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับมอเตอร์ไซค์เป็นฝ่ายละเมิด
อืม
อันนี้ว่าตามกฎหมายแพ่งทีนี้ว่าตามกฎหมายอาญาคือใครที่ทำให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บ นะครับไอ้การที่มอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บนี่ไม่ใช่ไม่ใช่รถเราไปชนเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาเนี่ยมาชนเราแล้วเขาได้รับ
อืม
อืม
บาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นความผิดเนี่ยถามกันในทางกฎหมายต้องบอกความความผิดในทางกฎหมายเนี่ยคือรถมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
นะครับแต่ทีนี้เราก็มาพูดกันถึงเรื่องของ สิ่งที่มันควรจะเป็น
ครับ
นะครับเราคนไทยเราก็ต้องยอมรับว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราใช้หลักแบบเฉพาะเพียงว่าใครผิดใครถูก
ค่ะ
นะครับหลักอย่างนี้ก็อาจจะไม่ทำให้เรื่องมัน มันคือ มันจบได้ง่าย
อืม
แต่อันที่หนึ่งเนี่ยมันต้องดูก่อนว่าว่าว่าใครมันมันมันประมาท
อืม ค่ะ
อ๋อนะ
ในทางกฎหมายความประมาทเนี่ยเกิดขึ้นกับมอเตอร์ไซค์เพราะเขาไม่รักษาวินัยในทางจราจร
ครับ ครับ
ค่ะ
เขาจึงผิดกฎหมายจราจรครับ
อืมนี่
อันนี้ก็เห็นได้แต่ว่าการที่เราจะไปช่วยเหลือเขาเนี่ยนะฮะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง คือเขาต้องยอมรับผิดก่อน นะครับเขาต้อง
ค่ะ
ครับ
ยอมรับผิดทีนี้เรื่องของการยอมรับผิดปั๊บเนี่ยอย่างเช่นเราเอาง่ายๆถ้ารถคันนี้เนี่ยมีประกันบุคคลที่สาม ซึ่งมันต้องมีอยู่แล้วทุกคัน
ค่ะ
ครับ
คำถามว่าไม่มีบริษัทประกันไหนยอมจ่าย
อืม
ไม่จ่ายแน่นอนเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ผิดกฎหมาย
อืม
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับเขาที่เอาหลักกฎหมายเข้ามาว่ากันแต่หลักแห่งความเมตตาเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องครับ
อ่า
โอ้ ค่ะ
อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่า
เพราะนั้น
ครับ
จะอาจจะมีโอกาสที่จะพูดคุยกันได้แหละคุณชาญ
อาจจะต้องมี นะหรือว่าควบคู่กันไปด้วย
ครับ ครับ
เออนะครับนะใครผิดก็ต้องยอมรับผิดอย่างนั้นนะครับ
นะคะค่ะ
ท่านรองครับ
ใช่ครับ
นะฮะ มีกรณีของทางคุณสมพงษ์นะครับ เดี๋ยวนะไปดูที่ข้อมูลหน้าจอหนึ่งหกสี่สี่ขออนุญาตทั้งสองท่านก่อนนะครับ คุณสมพงษ์บอกว่าแท็กซี่ไม่เข้าอู่นะครับ
ค่ะ
จะให้ช่วยตามหาคุณชัยชนะเองเนี่ยถูกชาวต่างชาติทำร้ายร่างกายที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะครับ ทีนี้มีคำถามว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะไปขอดูกล้องวงจรปิดสามารถทำได้ไหมครับ หรือจะต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเป็นเป็นผู้ที่เป็นธุระให้เราครับ
ครับกรณีอย่างนี้ต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเมื่อเราถูกกระทำ
ครับ
กฎหมายมันมีข้อบังคับอยู่แล้วนะฮะว่า
ครับ
คนที่กระทำจะมีความผิดทางอาญาถูกต้องไหมครับ
ครับ
ฉะนั้นคุณคุณชนะเนี่ยถูกถูกชาวต่างชาติเนี่ยรุมทำร้ายในสถานบันเทิงแห่งนั้นก็ดีเนี่ย
อืม ครับ
หน้าที่อย่างแรกก็คือคุณชนะต้องไปแจ้งความร้องทุกข์
อันดับหนึ่งแจ้งความก่อนเลยนะฮะ
ถูกต้องครับเพื่อเพื่ออะไรครับเพื่อตำรวจเนี่ยจะมาดำเนินการสอบสวนว่า
ครับ อืม
เหตุเนี่ยใครเป็นคนทำและเหตุเกิดขึ้นขนาดไหนอย่างไร
ครับ
ค่ะ
ครับ
เมื่อเมื่อตำรวจรับแจ้งความแล้วเนี่ยตำรวจอาจจะเป็นคนที่รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
อืม
ฉะนั้นพนักงานสอบสวนหรือตำรวจเนี่ยนะครับก็จะเป็นขอเป็นคนที่ขอขอสิ่งต่างๆคือวัตถุพยานนั่นหมายถึงกล้องวงจรปิดในสถานที่แห่งนั้นด้วย
ครับ ครับ
เพื่อมาประกอบการสอบสวนว่าเหตุที่เกิดแล้วเนี่ยใครเป็นผู้กระทำต่อคุณชัยชนะคุณชนะนะครับ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเป็นหน้าที่ของตำรวจเลยครับคุณชนะไม่ต้องไปยุ่งครับเมื่อแจ้งความร้องทุกข์ปั๊บเนี่ยตำรวจจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเพื่อเอาคนกระทำความผิดมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ครับ ฮะ อืม แล้วก็หลังจากนั้นเราก็แค่ติดตามเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาก็จะมีหมายเรียกมาให้ไปเป็นเป็นพยานนะครับเพราะว่า
นะ อ่า ครับ
เราอยู่ในฐานะผู้เสียหายนะครับ
อืม
เมื่อตำรวจฟ้องผู้ผู้กับผู้กล่าวหาแล้วเนี่ยผู้ถูกกล่าวหาก็จะเป็นจำเลยในคดีนั้นกระบวนการพิจารณามันก็เริ่มต้นนับหนึ่งในศาลไปนะครับ
อืม
อืม
นะครับ นะชัดเจนเลยคุณชัยชนะตามนี้เลย
ค่ะ
ครับ
นะครับ งั้นเดี๋ยวขอพักกันสักครู่นะครับ ท่านนายกท่านรองฮะ แล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามีคำถามจากคุณสุรชัยนะครับ
ครับผม
จะฝากถามทั้งสองท่านด้วยสักครู่กลับมา ท่านอื่นจะเติมเข้ามานะครับ คำถามกฎหมายได้เลยนะครับ หนึ่งหกสี่สี่ และ ศูนย์ สอง เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ถึง ห้าสิบ กับช่วงของ เก้าหนึ่ง รู้ทันรู้ทางครับ
เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง ร่วมดูแลความปลอดภัยในทุกเส้นทางโดย รถจักรยานยนต์ฮอนด้าร่วมตั้งเป้าหมายในการลดอุบัติเหตุให้เป็นศูนย์กับโครงการ Zero Accident ขี่ใส่หมวก ขี่ไม่ซิ่ง ขี่ไม่เมา
กลับมาช่วงนี้นะฮะกับ เก้าหนึ่ง รู้ทันรู้ทางนะครับ มีคำถามเข้ามาครับ ท่านนายกท่านรองจากทางคุณสุรชัยนะครับ
ครับ ครับ
น่าจะเป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ค่ะ
คือ
ครับ
พบเจอกับตัวเองเลย คุณสุรชัยบอกว่าเมื่อวานนี้เองได้รับโทรศัพท์จากหมายเลขหนึ่งนะครับ โทรมาว่าเราเป็นหนี้ของธนาคารแห่งหนึ่งนะเขาก็ให้กดนะกดนั่นกดนี่กดศูนย์กดหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับให้ติดต่อเจ้าหน้าที่
ครับ
ทีนี้คุณสุรชัยก็ลองกดดู ปรากฏว่าก็เป็นเสียงบันทึกเทปอัตโนมัติเนี่ยนะครับ ซึ่งก็เคยทราบมาอยู่แล้วว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยากจะทราบว่าเอ๊ะถ้าสมมุตินะครับเจ้าหน้าที่เขาจับได้เนี่ยแก๊งพวกนี้เนี่ยจะได้รับโทษอย่างไรบ้างครับ
ครับเออเรื่องนี้เนี่ยตัวผมเองเนี่ยได้
ครับ
ได้ไปทำรายการค่อนข้างมากเลยนะฮะแล้วผมก็เอาเรื่องนี้ขึ้นมาเป็น อุทาหรณ์ให้สำหรับ ทางประชาชนที่จะถูกแก๊งพวกนี้หลอกลวงนะฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
ผมผมกับท่านอาจารย์เนี่ยไม่ว่าจะไปช่องไหนก็แล้วแต่ ผมจะยกตัวอย่างแปลกๆ
อืม
แต่สิ่งสำคัญที่สุดเอ่อ คนที่จะไม่ถูกหลอกเนี่ยคือคนที่ไม่โลภถูกไหมครับ
ครับ
อืม
อันนั้นอีกเรื่องก่อนนะฮะเราค่อยว่ากันเรามาว่ากันผลก่อนในกลุ่มพวกนี้ไอ้แก๊ง
ค่ะ
ครับ
มิจฉาชีพหรือพวกโจรเนี่ยมันจะมีความผิดฐานอะไร ใช่ไหมฮะกรณีอย่างนี้เนี่ยโดยหลักแล้วอะฮะ
ครับ
โดยหลักทางธรรมชาติเลยนะ ตรวจสอบและเอาเรื่องกระทำความผิดกับกลุ่มพวกนี้ค่อนข้างยากมาก
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเราโทรกลับไปแล้วเนี่ยมันเป็นเบอร์ซึ่งไม่สามารถจะเช็คทางไอทีได้เลย
ฮะ
นะฮะ
อืมค่ะ
ผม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 เคยตรวจสอบไปขนาดที่ให้ทางกระทรวงไอทีเนี่ยช่วยตรวจสอบไปถึงแหล่งนะฮะ
อืม
พอไปถึงตรงนั้นก็ไม่เจอนะครับ
ครับ
ไม่เจอแต่ถามว่าถ้าเจอก่อนความผิดพวกนี้จะฐานอะไรนะฮะความผิดในลักษณะพวกนี้มันเป็นลักษณะฉ้อโกงนะฮะ ฉ้อโกงแสดงข้อความเป็นเท็จใช่ไหมฮะ
ครับ
หรือข้อความปกปิดข้อความจริงอันควรบอกให้แจ้งแต่ ได้ไปซึ่งทรัพย์สินของผู้อื่นโดยทุจริตเห็นไหมฮะฉ้อโกงตอนนี้มันจะมีลักษณะคือการโกงแบบถ้าผม
อืม
ไปไปโฆษณาต่อคุณวิทยาตัวตัวเนี่ยมันก็เป็นฉ้อโกงธรรมดาแต่ถ้าเป็นการฉ้อโกงโดยใช้
ครับ
สื่อสารหรือการโฆษณาหรือใช้ไอทีอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะคือช่อฉ้อโกงประชาชน ซึ่งมันมีโทษจากการขึ้นนะฮะมันเป็นโทษหนัก
ค่ะ
อืม
ขึ้นและเป็นโทษที่ยอมความไม่ได้
ครับ
แต่สำหรับเรื่องนี้ผมคิดว่าต้องขอแนวคิดอาจารย์เชิดชอท่านมีแนวคิดที่ดีเรื่องหนึ่งซึ่งผมออกไปทำรายการบ่อย
ครับ
ครับเชิญครับ
คือนี้ครับ นิดนึงนะครับถามว่าความผิดเนี้ย มันเป็นความผิดฉ้อโกงประชาชน
ครับ
ซึ่งมันก็รับโทษหนักขึ้นฉ้อโกงปกติครับ โทษมันก็ถึงห้าปี นะครับขึ้นไป ทีนี้มันก็อยู่ที่จำนวนครั้งที่ทำคือหมายความว่าเรียงกันตรงฝั่งขึ้นไป ทีนี้
ค่ะ
ประเด็นที่น่าสนใจสำหรับเรื่องนี้ก็คือว่า ข้อที่หนึ่งก่อนเนี่ยนะครับเขาจะใช้วิธีสุ่มตัวอย่าง สุ่มไปเนี่ยสุ่มเพื่อโทร
ฮะ
อืม
อันที่หนึ่งเนี่ยสุ่มเพื่อโทร
อ่า
เพราะฉะนั้นเบอร์โทรศัพท์ที่ค่อนข้างแปลกๆบอกไหมครับ ท่านผู้ใดที่ชอบใช้เบอร์โทรศัพท์เช่นเป็นท้องบ้างเป็นอะไรต่ออะไรบ้างแล้วมันใกล้ๆเคียงคือมัน
ครับ
ค่ะ
เหมือนกับเลขรถสวยนี่หรอกครับ
อ๋อเบอร์
ค่ะ
ถ้าเลขที่มันใช้เบอร์ตองเรียงกันไปเลยเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าพวกนี้ใหญ่โตจริงพวกนี้ไม่เอาแต่ก็
ตองอย่างเงี้ยนะ ครับอืม
อืม
เอาเลขที่มันใกล้ๆกัน
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่จับคนเหล่านี้ได้เนี่ยเราจะสังเกตนะครับว่า เอ่อเลขหมายโทรศัพท์อย่างหนึ่งเลขหมายประจำชุมชนอย่างหนึ่ง
ครับ
โดยส่วนใหญ่นะครับโดยส่วนใหญ่ไอ้เลขสวยๆเลขเรียงๆซึ่งไม่ต้องสวยมากนะฮะสวยพอประมาณคนเหล่านี้จะอยู่ในฐานะซึ่งพอมีอาจจะกิจพูดตรงๆอย่างนี้นะครับ
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะใช้คือเวลาที่เขากลุ่มเป้าหมายต้องว่าอย่างนี้ดีกว่าเหมือนการตลาดนะครับเขาก็ดูกลุ่มเป้าหมาย
ครับ
คนกลุ่มนี้แหละอยู่ในกลุ่มเป้าหมาย นี่คนที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายพวกนี้เนี่ยเขาก็ต้องคิดต่อไปว่ากลุ่มเป้าหมายพวกนี้เนี่ย มีมีชีวิตประจำวันอย่างไร
อืม
เช่นผมยกอย่างง่ายคุณวิทยาคุณแจงเนี่ยอยู่ในกลุ่มเป้าหมายถ้าสมมติมีเลขเช่น
ครับ
ห้าหกเจ็ดสาม
อา
เนี่ย
เลขสวย
บางทีมันห้าหกเจ็ดแล้วมันต้องสี่เนี่ยนะหรือแปดห้าหกเจ็ดสามเออเลขสวย
ใช่ครับ ครับ
ก็ต้องคิดว่าคนเหล่านี้ควรจะอยู่ในมีอาชีพอะไร
อืม
อืม
มีรายได้ประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ลืมนะครับวันนี้พวกมิจฉาชีพเขาก็ทำแต่นะครับเขาก็ทำสถิตินะครับ เราอย่าไปเข้าใจว่าเหมือนอย่างนี้ธนาคารเขาโทรมาบริษัทประกันภัยเขาโทรมาเขาหากลุ่มเป้าหมาย
อืม
คุณวิทยาได้ออกนะครับ
ครับ
อย่างคุณวิทยาคุณแจงอาจจะเจอเจ้าหน้าที่ของทางธนาคารโทรมาแต่ว่าอ่า
มีบ่อยเลยครับท่านนายก ครับ
คำถามคำถามถามว่าทำไมเขารู้จักคุณวิทยา
<chuckles>
เออ
เออ เนี่ยรู้จัก
นั่นน่ะสิ
อันนี้ก่อนนะครับแล้วเขารู้จักเบอร์เราได้ยังไงเอาละเขารู้แล้วว่าเบอร์ทีนี้เขารู้เบอร์เนี่ยเขาก็ต้องถามว่าเบอร์เหล่านี้มันอยู่ในกลุ่มเป้าหมายเขาหรือเปล่า
เบอร์เราได้ยังไงค่ะ
อืม
ถ้าเขาโทรไปสมมติโทรมาเสร็จครับผมประทานโทษนะครับคนที่มีรายได้ที่ under หมื่นห้าพัน
ครับ
ธนาคารไม่อยากคุยด้วย
อืม
อืม
ขายประกันก็ลำบากนึกออกนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าคน up ไปกว่านั้นอยู่ในช่วงสามหมื่นลงมาถึงสองหมื่น อันนี้จะเป็นกลุ่มลูกค้าซึ่งน่าสนใจเรื่องรายได้นะครับ
เออ
ค่ะ
ครับ
เขาถามต่อไปว่าคนเหล่านี้เนี่ยจะมีอายุประมาณไหน
เขาทราบได้ยังไงอะ
โอ้โหคุณยิ่งยาครับ
อืม ครับ
ในบางครั้งเรานึกว่าเลขหมายโทรศัพท์เนี่ยมันไม่บอก แต่บางทีมันบอกนะครับ
อืมครับ อืม
อืม
แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องหมอดูนะครับแต่มันเป็นเรื่องของการ
อ๋อผมนึกออกแล้วครับท่านรองครับ เวลาที่เราไปนะ ไปลง อะ สมมุติว่าทางเครือข่ายของโทรศัพท์มือถือนะครับ
ครับ
ที่เรา register ด้วยเนี่ย
ครับ
เขาก็จะมีมาให้เรากรอกเหมือนกันนะคุณจาน
ครับ
ว่าเราชื่ออะไร เราทำอาชีพอะไร เงินเดือนอยู่ใน ในกลุ่มเท่าไร หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น
ครับ
สองหมื่นห้าถึงสี่
ครับ
อะไรก็ว่าไป
ครับ
ตรงนั้นใช่ไหมครับ คือข้อมูลดิบ
อืม
ถูกครับ
โอ้ มันสืบได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
ถูกครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับผมเคยยกตัวอย่างเรื่องนี้เนี่ยผมกับท่านนายกปริพงศ์เมื่อสัก
เออ
เกือบจะสามสิบปีก่อน
ครับ
ตอนเราเป็นทนายแรกๆตั้งห้าปี
อืม
ตอนยุคนั้นจะมี phone link fax link
อืมเพจเจอร์นะครับ
นะครับ phone link fax อาเพจเจอร์เพจเจอร์โอเค
เพจเจอร์ ครับ
ซึ่งสมัยก่อนรุ่นท่านนายกกับรุ่นผมเนี่ยบ้านใครมีโทรศัพท์
ครับ
ต้องถือมีรายได้นะครับ
อืม ใช่ครับ
อืมค่ะ
โทรศัพท์ใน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 กรุงเทพเนี่ยโอ้ใคร
เครื่องละเป็นแสนนะครับ
ใครขอยากมาก
ครับใช่ครับ
คำถามมีว่าคนเหล่านั้นเนี่ยถ้าใครเนี่ย
อ๋อ ครับ
รับจ้างทำไอ้ Yellow Pages
ครับ
ค่ะ
คนนั้นก็จะรู้ข้อมูลถูกไหมครับ
อื
อ
ม
เพราะเป็นคนทำข้อมูลถูกไหมฮะ
ืม
อา ใช่ครับ
ค่ะ
วันนี้ท่านทั้งสองท่านผู้ฟังทั้งหลายสังเกตครับ แทบไม่มีแล้วนะครับไอ้สมุดโทรศัพท์หรือสมุดโทรศัพท์
อืม
อืม
หน้าเรียน
ครับ
ค่ะ
คนคุมข้อมูล คือคนที่สามารถเอาข้อมูลเนี่ยไป apply
อ๋อ ครับ
สมัยก่อนเนี่ยครับคนที่ทำแพ็คนี้คนที่ทำเพจเจอร์ทั้งหมดเนี่ยเขารู้แล้วครับว่าเขามีลูกค้าอยู่ในมือกี่แสนคน
ครับ อ๋อใช่
อืม ค่ะ
ท่านครับการเจาะอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่
ใช่ครับ
เหมือนกันครับทีนี้แค่เพียงอย่างนี้ครับคุณวิยาแดดเคยเห็นไหมครับ
อืม
ว่างๆก็มีคนเดินมาไปศูนย์การค้าไปตรงไหนสวัสดีครับคุณพี่ครับขอเวลาสองนาที
ครับ ใช่ครับ
คุณพี่ครับนี้ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยนะครับในบางครั้งเนี่ยมันเป็น
อืม
อืม
ข้อมูลที่เขาถูกเพื่อเก็บสถิติ
ค่ะ
อืม
ในหลายๆอย่าง
อืม
คุณวิทยาจะบอกว่าคนในกรุงเทพวันนี้เนี่ยนะครับตามตัวเลขที่เราเห็น
ครับ
บอกว่ามีคนอยู่ในกรุงเทพเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก ล้านคน
อื
อื้อฮือ
ตามสำมะโนประชากรแต่
ม
อืม
ท่านเชื่อผมไหมครับ คนที่เข้าเข้าออกออกมาทำงานกรุงเทพมีไม่ต่ำกว่าสิบสองล้านคน
นี่แหละครับ
ค่ะ
อื้อฮือ
ผมขออนุญาตพูดตรงไปตรงมานะครับข้อมูลของใครอีกเรื่องนึงนะครับแต่
ครับ
ค่ะ
ข้อมูลที่ผมเคยทำ เข้าเข้าออกออกในวันปกติจันทร์ถึงศุกร์นะครับสิบสองล้านคน
ครับ อ๋อ เพราะฉะนั้นท่านรองกำลังจะบอกว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยแบบบางทีนะครับ โดยส่วนตัวผมเองเนี่ย อ่ะ ผมเดินเข้าไปในห้าง โอ้โห หนึ่งวันเนี่ยก็จะมีคนมาขอข้อมูลอย่างนี้ละ เราปฏิเสธบ้าง เราให้ข้อมูลเขาบ้าง และอดีตที่ผ่านมาเราให้ข้อมูลใครไปบ้างก็ไม่ทราบหรือจำไม่ได้หรอก ข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่เขาเก็บจดสถิติหมดเหมือนกับนักฟุตบอลที่มีสถิติทุกอย่าง
อืม
ถูกต้องครับ
แต่เรารู้เท่าไม่ถึงการ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถูกถูกต้องครับ
โอ้โห แล้วปัจจุบันนี้อินเทอร์เน็ต
อ้อ
โซเชียลเน็ตเวิร์ก
หมดครับ
ก็ยิ่งรับข้อมูลตรงนี้อยู่ด้วยเราจะสมัครข้อมูลก็
หมด หมด เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยครับ
ใช่ไหมฮะ โอ้โห
อือหือ
สำคัญนะคุณผู้ฟัง
ผมผมผมเรียนอย่างนี้นะครับผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่ว่าเป็นความรู้กัน
ครับ อ่า
ค่ะ
ท่านครับผมเดินทางไปเพราะผมมีลูกสาวอยู่ที่อเมริกา
ครับ
อย่างนี้นะครับผมเข้าออกอเมริกาเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบครั้ง
อืม
ท่านเชื่อผมไหมครับว่าทุกครั้งที่ผมเข้าออกอเมริกาเนี่ยหรือในวันนี้ผมเดินไปที่ National Archives ที่วอชิงตันดีซีเนี่ยแค่ผมไปมันมันเหมือนหอสมุดแห่งชาติอย่างนี้นะครับหอจดหมายเหตุ
ครับ อืม
แค่เอานิ้วชี้ข้างขวาของผมกับนิ้วชี้ข้างซ้ายเนี่ยประทับไปบนจอเนี่ย
ครับ
ข้อมูลจะออกหมดเลยนะครับ
โอ
อ
ว่าผม้ตั้งแต่ตาผมสีอะไรนะครับจนกระทั่งว่า
ื ม
โอ้โฮ
ผมเข้าในอเมริกากี่ครั้งและผมพักที่บ้านใคร
อืมโอ้โฮ
ผมไปสถานที่อะไรเขาจะบอกหมดครับ
โอ้โฮ ค่ะ
ยิ่งกว่าที่บ้านเราหลายเท่านะครับพัฒนาการของเขาอะนะครับ
วันนี้นะ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ครับ
ผมผมมีใบขับขี่นะครับมี
อืม
driver license ของที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ผมไปขับรถผ่านเข้าไปเนี่ยนะครับในในนิวยอร์ก
อา
ท่านเชื่อผมไหมครับว่าใน driver license มันบอกผมเลยครับ
ครับ
ตำรวจนิวยอร์กรู้เลยนะครับว่าใบขับขี่ผมคืออะไร
อืมอื
อ้อ นี่
ม
ท่านครับวันนี้เนี่ยนะครับผมอยากเรียนอย่างนี้นะครับว่าคนเอาไปใช้อยากเป็นคุณก็เป็นคุณ
แหละครับ ใช่ครับ
เอาไปใช้ยังเป็นโทษก็เป็นโทษ
ค่ะ ใช่
โอ้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลายๆอย่างครับผมขออนุญาตเรื่องนี้ก็ดีนะขออนุญาต
ครับ
ค่ะ
วอนท่านผู้ฟังทั้งหลายนะครับว่าทุกอย่างที่เราให้ไปมีทั้งคุณและโทษ
อืม
อืม
เราจะให้อะไรใครเราก็มีสิทธิ์นะครับ
อืม
ว่าเราจะถามว่าคุณมีหน้าที่ตอบผมหน่อยคุณเอาผมไปทำอะไร
ครับ
อืม
เราก็ถามชื่อถามเบอร์โทรศัพท์เราได้เราก็สามารถถามชื่อและเบอร์โทรศัพท์เราได้
ค่ะ
อ
อื
เหมือนกัน
า เช่นเดียวกันนะครับ
ม
นะครับเราก็จะทราบว่าสมมติว่ามันมีข้อมูลและอีกอย่างหนึ่งที่นายกนายกพูด
ค่ะ
ครับ
บ่อยๆเราจะให้นามบัตรเออเราจะให้บัตรประจำตัวประชาชนสำเนากับใคร
อืม
เราก็ต้องเขียนให้ชัดเจนว่าเอาไปทำอะไรเมื่อไหร่
จุดประสงค์เพื่ออะไรนะครับวันที่เท่าไร
วันไหน
ลง ลงวันที่ให้ครบนะครับ
ค่ะ
โอ้โฮ นี่คือการรู้เท่ารู้ทาง
นะ
รู้ทันรู้ทางจริง ๆ นะครับที่เราจะมาเตือนให้กับคุณผู้ฟังได้ทราบกัน
ใช่
ในแง่มุมต่าง ๆ ในกลโกงต่าง
ค่ะ
ๆ ที่ปัจจุบันนี้สังคมนี้มันพัฒนาขึ้นไปจนเราตามไม่ทันนะครับ
อืม คือบางทีหลายคนอาจจะถึงบางอ้อแล้วก็ได้ว่าเอ๊ะ
อืม
เบอร์โทรศัพท์เรามาจากไหน
นะ
ท่านนายกจะเพิ่มเติมอะไร
เออ
คุณวิทยาครับคุณ
ครับ
นะคะ
วิทยาครับผมผมผม
ครับผม
ค่ะ
กำลังอย่างนี้ฮะเดี๋ยวช่วงไหนที่ผมมีเวลานะฮะ
ครับ
ค่ะ
ผมจะไปจะไปเอาเรื่องที่เป็นกรณีศึกษาเลยนะฮะว่า
อืม
ค่ะ
นายกถูกถูกหลอกลวงด้วยด้วยข้อเท็จจริงแบบนี้
โอ้ ครับ
ค่ะ
นายขอถูกแบบนี้ผมจะแต่ละเรื่องเนี่ยมาเล่าผ่านไป
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเลยนะท่านนายกครับ
จะได้จะได้ ครับเช่นวันนี้คุณได้รับภาษีคืนสมมติเอานะฮะ
อา
ค่ะ
ตกใจเลยรีบให้เบอร์ไปเลยสมมติ
ครับ
เออ
นี่อันนี้อันนี้ตัวอย่างนะฮะ
แล้วนี่ใกล้แล้วนะเรื่องภาษีเนี่ย
แล้วเราเราเราจะเอาตัวเอาเรื่องจริงมาเล่าให้ฟังจะได้ไปกระทบใครบ้างว่าหากกรณีศึกษาเกิดเรื่องนี้กับใครจงระมัดระวังว่าเรากำลังถูกหลอกลวง
ครับอืม ครับ ดีเลยครับ เพราะว่าช่วงนี้
อืม
นะครับ
ต้นปีด้วย แล้วหลาย ๆ คนก็กำลังจะได้รับเงินภาษีคืน
ค่ะ
ครับ
นะ ถือว่าเป็นการย้ำบ่อย ๆ ไม่เบื่อครับคุณผู้ฟังครับ
ใช่เพราะว่าหลายคนได้ฟังอยู่ก็ฉุกคิด
ครับครับผมครับ
ใช
นะ
่
โอ้ บางทีมาขอข้อมูลเรา เราก็ให้ไปอย่างง่ายดายอะ
แง่มุมแล้วก็กลโกงบางทีปีที่แล้วเนี่ยนะ
เออ
ไม่มีกล กลโกงแบบนี้ แต่ปีนี้อาจจะพัฒนาขึ้นไปอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
อีกระดับหนึ่งก็จะมาย้ำกันนะครับ
ใช่ นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ใช่
ครับ
ลักษณะกลโกงเนี่ย
อืม
ทั้งที่มีการออกสื่อไปแล้วเรียบร้อยแต่ ณปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีคนแจ้งเข้ามาบ่อยๆว่าเนี่ยได้รับโทรศัพท์ลักษณะแบบนี้อีกนะ
อืม ใช่ ที่ สวพเก้าหนึ่ง นี่โดนแจ้งกันเยอะเลยครับ มีข้อมูลแบบนี้แจ้งเข้ามาทุกวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แม้วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ ท่านนายกท่านรองฮะ เดี๋ยวยังไงมีโอกาสหน้าเนี่ย
ครับ
ดีเลยครับ ข้อมูลต่างๆเหล่านี้แง่ แง่กลโกงต่างๆ ที่มิจฉาชีพเขาพยายามที่จะสรรหามาให้เรา
ค่ะ
เราจะมารู้เท่ารู้ทันกันนะครับ เตือนกันในช่วงนี้แหละครับ
อ่า
ได้ครับ
ถ้าฉะนั้น
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย พรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันที่เราสามารถต่อเนื่องกันได้นะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ครับ ครับ
ครับ
อาจจะ ฝากอาจารย์ทั้งสองท่านเลยนะคะ
ครับ
ในเรื่องของกลโกง พรุ่งนี้เราจะมาต่อเนื่องกันนะคะ
นะครับ
ครับครับดีครับ
นะ
ครับผม
ทิ้งท้ายกันแล้วครับ ทั้งสองท่านครับ วันนี้ครับ ปีใหม่ด้วยฮะ ท่านนายก ท่านรองอวยพรปีใหม่กันดีกว่าครับ
ครับ ก็อวยอวยพรคงเป็นเรื่องของการอวยพรไปกันซะเยอะแล้วนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าวันนี้มีปรัชญาแปลกๆนะมีอยู่สั้นๆนะฮะบอกว่าการใช้ชีวิตอย่างไร้จุดหมาย
ครับ
ก็เหมือนกับการเดินเรือที่ไร้เข็มทิศ
อื
อืม
นะสั้นๆนะฮะนะครับการใช้ชีวิตอย่างไร้จุด
ม
ครับ
หมายก็เหมือนกับการเดินเรือที่ไร้เข็มทิศ
ค่ะ
มันก็จะหลงทางนะครั้บ
โอ ใช
นะครับ
่
หลงแล้วบางทีกลับมายากด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับ ท่านรองครับ
ผมผมผมเขียนกลอนเอาไว้สี่บรรทัดครับ
ค่ะ
อืม
ผมผมผมจะบอกอย่างนี้ครับกับทุกท่านว่าในปีมะเสงปีนี้นะครับ จงชนะทุกสิ่งมุ่งประสงค์ จงมั่นคงหนักแน่นสุดภูผาจงสำเร็จมรรคผลทั่วพระสุธาจงสุขใจกายาตลอดกาลครับ
แม่
อืมขอบพระคุณอาจารย์เชิดชอค่ะ
กลอนหนึ่งบทสี่บาทพอดีเลยครับท่านท่านรองฮะ
ครับผม
นะครับหนึ่งบทมีสี่บาทไงคุณแจนที่เราเรียนมานะครับวันนี้ขอบพระคุณท่านนายกนรินทร์พงษ์และท่านรองเชิดช
ค่ะ อืม
ครับ
อนะครับขอบพระคุณและสวัสดีปีใหม่ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งด้วยเรื่องของท่านครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือเก้าหนึ่งรู้ทันรู้ทางคำถามของคุณโปเกตต้องยกยอดเป็นวันพรุ่งนี้ท่านอื่นเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
เก้าหนึ่ง รู้ทัน รู้ทาง